โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับผมโอ้โหปลาเข้า โอ้ยบุกป่าฝ่าดงมาครับ ดูดิ ครับ โอ้โหชุดนี้ฮะชุดนี้
ดอกนี้โอ้โห
เต็มคาราเบลครับผม
ถ่ายรูปกันแล้ว
อันนี้ หมายที่สองนะครับผมหว่านคนละกี่ทีนะพี่ดอม
3 ที
คนละ3 ทีนะครับเนี่ย
มาดู โอ้โห เป็นไงพี่โทน ยอด
เป็นไงล่ะครับ โอ้โห
รู้เรื่อง
ครับผม
ปลาครั้งที่3ครับสำหรับหมายนี้เอ้าไม่ต้องเทลงไปเองนะ
อ้าวไงล่ะครับ
โอ้โห
โอ้ยจะเต็มแล้วครับผมโอ้โห
เทเลยเทเลยเทเลย
นี่เป็นไงครับผม
เต้ยขโมยซีนแล้วอ่ะ
สวัสดีครับพี่ๆ สนใจสั่งซื้อแหได้ที่เพจต้นคนหว่านแหผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป รับชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ก็สวัสดีครับผมทอมesyfish นะครับวันนี้เราก็ จะมาหว่านแหที่คลองด่านบางบ่อนะฮะกับน้อง Toey พ่อบ้านหว่านแหแล้วก็พี่สุธนesyfish นะฮะ และตอนนี้นะครับ ไอ้เต้ยมันแกล้งผมนะฮะ กูช็อตเลยเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ แหที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น6 ศอก 5 เซนนะฮะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ
แดดก็ร้อนนะฮะนั่งทำคอนเทนต์กันครับวันนี้ร้อนจริง
มา ว่า
คุณปาพี่ตรงกลาง
นี่นะพี่ก็หวานทีไปนู่นแล้วกัน อุ้ย ยาวอ่ะ อุ้ยของผมอ่ะของผมอ่ะ ของผมอ่ะ
โอ้โหมาแล้วครับผมหนึ่งเจ้าครับโอ้โห
โอ้
โอ
ตัวใหญ่
โอ้โห
้ย โอ้อ่อนมากมันนะเนาะ
ตัวแดงเลยอะ
เนาะอ่อนเนาะ ก็ตามธรรมเนียมยังไงนะใครได้น้อยก็ไปเอา
เก็บปลา
น้องตัวใหญ่กว่า
ที่ไปเก็บปลา
ครับผม
ดูดิ ตัวใหญ่นะครับผู้ชม
โอ้โหอยากจะโจ
แดงเลยนี่
นี่อยากจะโชว์ตัวใหญ่อยากโชว์ตัวใหญ่
เดี๋ยววานต่อเต้ยค่อยเก็บทีเดียว
ต้องอย่างนั้นเลยช่วยกันเก็บแล้วก็ค่อยหว่านทีเดียว ดูนี่นี่
แดงเลย ไปเอากองก่อนทีเดียวเก็บทีเดียว
เนี่ย ถ้า4 เซนอ่ะมันจะมีปลาขาวไทยเนี้ย
ได้ไหม
ใช่มันต้อง4 เซน3 เซนหว่านตรงเนี้ย เนี่ย
มันก็ต้อง3 เส้นเลยดิ
ไปนู่นเลยข้างป่าเลย
หวานสวยหวานสวยชิดสวย
นี่นี่มานี่
โอ้โห
ของนี่ก็มีเหมือนกันอุ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยขึ้นมาเต็มครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย
โอ้ยบอกเลยดอกนี้
ปลาแม่งอยู่ตรงนี้เอง
ดอกนี้เต็มครับผมนี้เต็ม
พี่สุทนเป็นยังไงล่ะ
ดอกนี้เต็มคาราเบลครับ
ที่นี่นี่ครับนี่
นี่ดูว่าดูไซส์หน่อย
โอ้โห
บานเลย
โอ้โห
ที่ผมว่าเนี่ยตรงนี้แหละ
นี่ครับผม จะไม่มาตั้งแต่แรกอ่ะ
เอ้า
ไปยืนไลฟ์สดตรงนู้นน่ะ
ตรงนั้นก็ใช่ไง
ตัวนั้นก็ใช่แต่ตัวนี้มันใช่กว่าใช่ไหม
นี่ไง
ดูดิดูดิ
เป็นไงตัวนี้ใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหไซส์แดงๆเนี่ย
บอกให้เต้ยหวานข้างพี่เมื่อกี้นะไอ้ผงนั่นน่ะที่ข้างที่น้ำวุดวุดอ่ะ
โอ้ ผมต้มได้เลยเย็นเนี้ย
ได้เลยเนี่ยไซส์เนี่ย
ดูดิโอ้โหพี่ทอมดูดิ
ไซส์กำลังต้มเลยเนี่ยเนื้อกำลังหวานเลย
เนี่ยได้เปล่าโอ้โห
นี่ไงกูได้3ตัวเนี่ย <laughs> 4 ตัวเนี่ย
พี่ได้กี่ตัวพี่รู้ในกองเนี่ยมีแต่ผมได้หมดเลยเนี่ย
โอ้โห
ตัวใหญ่กว่า1 2 3 4 5 6 7มีแต่ตัวใหญ่เว้ย
อ่ะไม่ต้องเถียงกันเก็บปลาดีกว่า
อ้าว
วานอีกวานอีกวานอีกวานตัวกลาง
เดิน
อุ้ย อุ้ย เหี้ยมึงเอ้ยกลับไปแล้ว
มันมีรูแตนบ้าง
มา แต่ละทีฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวดูก่อน
คนละฝั่งคนละฝั่ง อย่าหักนะ
ไม่ไหวกันนะ เอา
ไปก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วผมโอ้โหปลาเข้า บุกป่าฝ่าดงมาครับ
ดูดิ
โอ้โหชุดนี้ฮะชุดนี้
มาดู
ตบนี้โอ้โห
เต็มคาราเบลครับผมโอ
ถ่ายรูปกันแล้วไป้
ยไป
เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายรูปกันแล้ว
เดี๋ยวผมพาลุยไอ้ ออกไปก่อนครับผม
เดี๋ยวเชิญทีละคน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 
เดินออกไปดีๆ
ตากล้องตามหลังตามหลังลืมไป
ข้างหลังสุด
เป็นไงบอกแล้วตรงเนี้ยสุด
บอกแล้วที่ไหนระวังนะ เฮ้ยทีละคนอย่าตามมานะ
เดี๋ยวดังครบ โอ้โหพี่ ไม่ผิดหวังครับ
ตอนดีได้อะดีใจตอนเจ็บประมาณมือ
ตอนไลฟ์สดไม่อย่างนี้วะ
โอ้โห
นะ
เจออย่างนี้เลย ดูตัวของพี่เต้ย แน่นๆเลยมั้ย
เออพี่หวานก่อนไงถ้าผมหวานก่อนก็เหมือนกันเลยนะพี่สุทน
ไม่ใช่หวานนะผมหวานไกลเลยเนี่ย
วันก่อนได้เปรียบ
มาอันนี้ หมายที่สองนะครับผมหวานคนละกี่ทีนะพี่ทอม
3 ที
คนละ3 ทีนะครับเนี่ย
มาดูกัน โอ้โห เป็นไงพี่โทน สุดยอด
เป็นไงล่ะครับ โอ้โห
รู้เรื่อง
ครับผมรู้เรื่องครับ
มีปะวะ อุ้ย
โดนไหม
อย่างนี้ครับ
โอ้โหปลาตะเพียนเต็มเลย
โอ้ยยังได้ยังได้ครับ
มีเปล่า
ปลา
ได้
เนี่ย
หมอปลาคาตะเพียน
โอ้โ
คางดำ
โอ้นี่เองได้ครับผม
ห หวานที่เดิม
นี่ไงตัวใหญ่
โอ้นี่หวานซุ้มเดิมนะฮะ
ปลาหมอคางดำตัวใหญ่ด้วย
จับสัญญาณชีพว่าปลามันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยปลาใหญ่อะเต้ยตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่จะลงครับเต้ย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 
สองตัว สองตัว
เกี่ยวมาใกล้ๆหน่อยเออใกล้ๆฟังหน่อย
ปลาหมอคางดำไซส์ใหญ่ว่ะ นี่พี่ ดูดิ
โอ้โหไซ
เบ้ง
ส์สวยเลย
ปลาหมอคางดำธรรมชาติ โอ้ย
เอาแล้วครับผม
เต้ยบอกว่าต้องเก็บปลาแล้วใช่ไหมเต้ย
เตยบอกเตยต้องเก็บปลาแล้ว
เมื่อไหร่เลยถังอ่ะ
ถ้า
ดูกันพี่
มัน2-3 นาทีกว่าพี่พักไว้ก่อนก็ได้พี่ พักแล้วก็ค่อยกดถ่าย
เนี่ยเราเก็บปลาดูกันพี่
ตัวเล็กๆเราไม่เอานะครับ
ไปเลย
นี่ครับ
ตัวใหญ่นะฮะปลานิล
อันนั้นผมได้นะ
เอาเยอะ
เนี่ยอันนี้ของผมได้เนี่ย
เอาเยอะเอาเยอะ โอ้ย ใหญ่ทุกตัว
ตัวเล็กๆปลานิลแบบนี้เรา
พักกล้องก่อน
ปล่อยฮะปล่อยหมดตัวเล็กอะ
ปล่อยครับ
เอาละครับกลับเข้าหมายลับอีกรอบนึงครับเดี๋ยวไปลุ้นกันดูนะครับทุกคนว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าหมายเนี้ย
ตัวเล็กด้วยเลย
หมายลับและเด็ดมากนะครับทุกคน
คือไม่ตกน้ำไม่เลิกลาครับหมายเนี้ย
พี่หวานทุกหวานนี่นะ
นี่ทอมวันออกมุมขวามือเลย นั่นแหละโอ้โหเข้าฝูงเลย
รถมันนี่
นั่นแหละแจ๋ว เจ๋วพึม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 เจาะเจาะพึมพึมครับผม
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วฮะโดนแล้วฮะคุณพร้อม
ตกแล้ว อุ้ย
เต็มคาราเบลครับผม
หนักอีกแล้วโอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะ
ไปอีกแล้ว
โอ้เดี๋ยว
โอ้ย
ไปไปไป ไปไปไป
เฮ้ย
เตยก็ได้ครับเตยก็ได้
อีกแล้ว ไป
มี
เป็นคาราเบล้
โอ ยเป็นไงล่ะทอมบอกเต้ยได้น้อยอย่างนี้ก็ตายเลย
ไปเถอะ
ไปฮะ
ไปครับไปครับเราได้เต็มแหกันอะไรอีกแล้ว
ไปฮะ
คนหวานที่แรกยังไงก็ได้เปรียบ
ถูกใจถูกใจ
ไป
ไปก่อนไปก่อนครับผม เผื่อจะมีช็อตดีๆให้ดูไปก่อนไปก่อน
<laughs>
<laughs> โอ้ยเต็มแหครับเต็มแห
เต็มแหจริงดูพี่6 ศอก 5 เซนกับ6 ศอก 4 เซนนะฮะ โอ้ย
ถ้าดอกนี้ไปอีกมันอาจจะมีของแถม
<laughs> ต่อ โอ้ ไปเกมนะรอดหัว
เจอไปสองเปิดเต็มคุเลยครับผม
เยอะไปไหน คนละ2 ทีเองเนี่ย โอ้ย
มา
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
เก็บอีกแล้วครับผู้ชม นี่ปลาหมอคางดำ
เต็มถังอีกแล้ว
คางดำเอาหมด
เปิดถังเปิดถัง
คางดำ คางดำเอาหมดห้ามปล่อย ไป เดี๋ยวเราไปเทกันถังอีกถังนะฮะมาอีกแล้วไอ้คางดำ โอ้ย
เด็กๆไปทำ5 2กันกึกกักกึกกักเลยวันนี้
หมายที่สองของเรานะ
เย้
<laughs> ดอกนี้เต็มถังอีกแล้ว
เอ็ม ดู
เท
โอ้โหเป็นไงล่ะครับ
โอ้
โอ้โห
ผม
รู้เรื่อง
ปลามันออกเย็นๆว่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยได้
หมายนี่หมายที่สามน่าจะ
โอ้ย หมายสาม
เต็ม
ไปเดี๋ยวไปลอง
น่าจะ
อ่ะ
หมายสามก่อน
เต็มพอดี
ไปครับ มาหนึ่ง สองครับ เจ็บแขนแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดูพี่ซูมใกล้เลย
เป็นแผลไหมครับผม
ซูมใกล้เลย
โอ้โห
โอ้ย
ฮึบครับผม โอ้ยผมว่า สถานประกอบการเราพอได้ครับ
หมายนี้เป็นไง
โอ้โหเป็นไงล่ะ
โห เรานั่งตกกันตลอดเราวางแหงตุ้มๆ
ระวังแหไปชนเบ็ดเขาไง
เย็น
แต่เวิร์กนี่ได้คนเดียวเนี่ย เวิร์กกลางเนี่ย
ได้สอง
อ่ะ
ได้สองแต่พี่ทอมเขาจะหว่านไอ้ข้ามป่าปือไปเลย
อ๋อระหว่างโล่งๆ
ใช่ เป็นไง ความคิดดีป่ะ
เป็นน้องที่เสียสละมากครับ
ดูดิโอ้ปลาตะเพียน เห็นไหมล่ะ
เขา เดี๋ยวแล้วไง เอาออกมาเล่นน้ำแล้ว
โอ้โหครับดูครับ
นั่นแหละอย่างนี้แหละพี่โอเค
ปลาไซส์สวยๆฮะนี่ฮะ
วันนี้ผม
นี่ฮะปลาอันนี้เขาเรียกว่า ปลาหมอคางดำนะฮะนี่ปลาหมอคางดำ
ถ้าเธอคางดังอะพี่
นี่ฮะคางดังฮะโอ้โหยังไง
ไป
เอาเลย
นี่ครับคุณทมหมันไกลไปแล้วครับผม
ไป
โอ้ยคุณเต้ยบอกเลยอย่างนี้ผมก็ตายดิครับโอ้ยคุณเต้ยบอกเลยอย่างนี้ผมก็ตายดิครับบอกว่า
โอ้แล้วตัวเองบอกว่าจะหว่านข้างป่าปือ
<laughs>
ก็บอกให้หวานก่อนไม่ใช่เหรอพี่ก็หวานข้ามปากปื้มไปแล้วแต่ครึ่งนึง
แล้วครับตัวใหญ่ครับ
โอ้โห
โอ้โห พอได้ฮะได้อยู่ครับได้อยู่ได้
ไม่ค่อยเจอตัวหรอพี่ โดนโอ้โห
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ครับอันนี้ก็ได้ครับโอ้โห
ได้ท่อนใหญ่หมดเลย
โอ้โห
นี่
ปะการังฮะปะการังครับผม คุณเต้ยบอกคุณพี่ไม่เหลือช่องไว้ผมเลยลงเลยว่า
ใช่
ได้ตัวใหญ่ตัวเดียว ได้ท่อนนั้นไม่แสงผมอีก
ปลามันอยู่ขยับตรงนู้นไปอีก เพี้ยฝูงมันนะ ก็ดูดิผมล่อปลาตะเพียนเลยเน้นเลย
ช็อตนี้ที่สวยครับผม
เก็บต่อครับ
นี่ฮะ
หมายเนี้ยหวานมัน
นี่ครับมีทั้งปลาตะเพียนครับปลาหมอคางดำครับผมแล้วก็ปลานิลฮะ
ปลาหมอคางดำ หมด คางดำทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
หมายนี้สารพัดปลาครับปลาตะเพียนปลาหมอคางดำปลานิลฮะ รวมถึงปลาช็อกเกอร์ฮะ
เกอร์
นี่ครับผมโอ้โหคุณทอมเรียบร้อยฮะงานนี้ครับผมโอ้โหนึกว่าจะได้เปียกขำครับผมไม่เปียกฮะ
เกือบไปแล้ว
คุณเต้ยเป็นไงบ้างครับ โอ้โหเต็มครับผมเต็มแห่ฮะโอ้โห เป็นไงล่ะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อต
ดูพี่ดูผมพี่
เดี๋ยวดูของคุณทอมครับเดี๋ยวเรา
เป็นไงเป็นไง
ซูมๆกันเลยฮะ โอ้โหครับ
โอ้
โอ้โห ตัวเบ้งๆครับช็อกเกอร์ครับผม
ไป
3-4 ตัวฮะ
เออมาดู
ของคุณเต้ยนี่ก็เป็นซุ้มของพวก ปลานิลฮะปลาหมอคางดำปลาตะเพียนฮะ อันนี้เขาเรียกว่า ปลามีราคาหน่อยนะครับผมส่วนคุณทอมนี่เขาเรียกแต่ช็อกเกอร์ฮะ
เออ
เขาเล่นปลาเทศบาลครับผม
เล็กตัวเล็ก
เป็นปลาเทศบาลที่ปวดกระบาลมากๆครับ ติดดีฮะได้ดีครับสำหรับการหว่านแหช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ อันนู้นนี่คุณเต้ยข้างขาคุณน่ะปลาตะเพียน
โอ้ยมันเยอะเกินผมเก็บไม่หมดผมขอโทษครับโอ้มันเยอะเกิน
<laughs> จะเต็มคู่อีกแล้วครับผม นี่ครับคุณผู้ชม เอาละครับผมหว่านพร้อมกันแล้วฮะไปแล้วครับผม นี่ครับผมโอ้โห
ปลาไม่อยู่ขวาเลย
เดี๋ยวมาลุ้นฮะช็อตนี้ครับ ช็อตกีฬามันๆครับผม
ไม่ดุกดิกไม่ดุกดิกเลย
โอ้โห
มันอยู่กับผมนี่มันอยู่กับผมนี่บอกเลย
เป็นไง นี่โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โห
อือหือ
โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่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 
อือหือโอ้โห
โอ้โหนี่ฮะหลุดมาตวงครับผม
เต็มแผลเลยโดนนะตัวนึงพี่
อันนี้น่าจะติดนอกแหมาครับ
หาเราไม่ได้ห้ามเห็นจริง
โอ้โห
ๆโดนอย่างเงี้ยเต้ย
เราเลือกไลฟ์ผิดเวลานี่ครับผม
ถ้าเอาไอ้นั้นมาเสียบคู่กันเนี่ยโอ้โหอะไรอย่างนี้นี่บอกเลยยอดกระจายเลยนะ
เฮ้ยพี่
นี่
อ๋อใส่เลย
เป็นไงล่ะไซส์ที่สวยใหญ่ๆอวบๆครับอุบอึ๋มฮะ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะครับผม ต้มได้เลยนะฮะเนี่ย
ไม้ต้มครับผม
เป็นกับข้าวก็ได้ไปกับแกล้มก็ดีฮะ ตุ้มกลางเลย เฮ้ยชากโอ้โหด้าน
ไม่มีปลาวิ่งเลยตรงเนี้ยไอ้หัวข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดิ้นฮึกรักฮึกรักฮึกรักอะไรนั่น นั่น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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคุณทอม
ลืมเลย
โอ้โห
หว่านได้คนเดียวไง
นี่
เพราะว่ามันหว่านแล้วปุ๊บตาไม่เห็นคลื่นมาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเก็บได้
นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมดูก่อนดูก่อนจี้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิโอ้โหไซส์ดูนี่ดูนี่นี่โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
บอก โอ้โห
นี่ฮะ
เก็บมันเลย
โอ้ยแบบนี้ลิ้นชิ่งลงมาแล้วครับผม
<laughs> นี่เล็กๆครับเราไม่เอาครับปล่อย
อุ้ยตรงไหนก็ได้เอาเลย
โอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับผมโอ้โหปลาเข้า
โอ้เธอไม่วางกลางแล้วนะ
มันไปนู่นแล้ว
ไม่วางกลางนะ
โอ้โห
ไปขึ้นอยากขยับ
โอ้ย
ดูดิดูดิ
เต็มแหอะ เต็มแหทุกคนใหญ่ด้วย
โอ้โห
แหเต้ย
บุกป่าฝ่าดงมาครับ
ดูดิ
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ทัน โอ้โหชุดนี้ฮะชุดนี้
ไปดู
ดอกนี้โอ้โห
เต็มคาราเบลครับผม
เดี๋ยวต้องมาถ่ายรูปกันแล้วไป
ปลาครั้งที่3ครับสำหรับหมายนี้เอ้าไม่ต้องเทลงไปเองนะ
เอาไงล่ะครับ
โอ้โห
โอ้โหจะเต็มแล้วครับผมโอ้โห
เทเลยเทเลยเทเลย
นี่เป็นไงครับผม
เต้ยขโมยซีนแล้วอ่ะ
เดือดเดือดฮะนี่ฮะคุณทอมลงมาก่อนหมายแรกครับผมมาลงไปแล้วฮะ นี่ฮะ นี่ลงไปอีกหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับสำหรับ สองปากนี้นะครับ โอ้รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงครับผม
ชนครับนี่ชนครับ
โอ้ยปีชนครับผม นี่ครับผม
อะไรเนี่ยคุณพิมลี
โอ้โห
เอาเลยกู
เอาได้ปะได้ตัวใหญ่อยู่ครับได้ตัวใหญ่ฮะ
เลยเต้ย ตักเลย
โอเคอยู่ครับผมได้ไซส์สวยๆฮะ
โอ้โห
แต่ละช็อตแต่ละหมายเราครับไม่มีคำว่าผิดหวังครับรอบนี้ฮะ
โอ้โห ไอ้กดไม่โดนอย่างนี้เลย
มันกินเหยื่อไง
เหมือนมันตกก็เหมือนการอ่อยอะ
ใช่ ดูดิ ดู
โ
ตัวสวยๆใหญ่ๆเลย
โอ้โห
อ้ยเหนียวอ้วนฮะปลาไซส์เนี่ยนะกำลังหวานฮะ
ตัวเล็กไป โดนเลยได้
เราถ้าเปรียบเป็นเด็กก็กำลังติดคุกนะครับผม
ฮึบ
วัยมันหวานฮะ
นึกว่าเต้ยจะออกขวาตัวสะพานเรียบร้อยเลยโดนตะหม้อ
เรียบร้อย
วัยเด็กน้อยนะตัวนี้
มาหมอเขานำเอาหมด
หมายเนี้ยหวานมัน
มา
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำเลย
แต่รอบนี้เราก็จะบั่นแหเพื่อจะ ให้แจกเขาผู้พี่เขานะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับสำหรับรอบนี้กับคุณเต้ยกับคุณทอมนะครับว่า
ใช่
จะได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ
ประมาณนู้นได้ไหม
ไม่หวานดีมือก็ได้
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ไม่ได้เออ
ช่วงรอบเย็นครับผมมาแล้วครับคุณเต้ยหวานไปแล้วครับคุณทอมก็หวานไปเรียบร้อยแล้วครับผม ว่ามีกระตื้อกระตากหรือเปล่าครับผม เนี่ยแต่เรารู้ติดมาแล้วครับผม ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่นะครับ โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ครับผม
มาโอ้ ย
โอ้ได้เยอะได้เยอะได้เยอะครับถือว่าไม่พลาดครับผม
พี่มา มา
สำหรับช็อตนี้นะฮะแล้วก็คงอาจจะไซส์โตอยู่นะฮะไซส์สวยครับผม
ช่วยกันครับเห็นพี่เขาพี่เดี๋ยวพี่ปล่อยก่อนเดี๋ยวพี่ไปข้างหลัง
โอเคนะครับผม นี่นะฮะ
แหมันใหญ่ ไล่โอ้ย
รอบนี้เราหว่านมาเราก็แบ่งปันนะครับ
พี่ปล่อยพี่ปล่อยก่อน พี่ปล่อยผมโอเค
ให้กับ FC ที่อยู่ละแวกนี้นะฮะ
มา ใกล้ๆผม ดึงลงเลย
ตะเพียน ล้วน
นี่ฮะ รอบนี้ก็มีทั้งปลาตะเพียนนะครับ
เป็นกำลังอร่อยได้หมด
ปลานิลนะฮะ
ลองไหมล่ะพี่ น้ำหนักแค่6 โลเองโอ้โห
หวานไม่เป็นเลย
นี่มา นี่ฮะ พี่ช่วยผมหน่อย ช่วยกันหน่อย
นี่ฮะไซส์สวยๆครับผม
มาพี่มาช่วยหน่อยพี่ ช่วยหน่อยครับเพราะว่าแหมันใหญ่
ดอกเดียวรู้เรื่อง
ดอกเดียวรู้เรื่องครับผม
เฮ้ยเอาจ็อกเกอร์น้อยว่ะเฮ้ย
นั่งทั้งวันเลยพี่ ทั้งวันเลยเหรอพี่ มาตั้งแต่เช้าเลย
<laughs>
เดี๋ยว
เมียกลับบ้านบอกทำไมไม่ได้ปลา
เรือผ่าน
เรือผ่านบ่อย
อ่ะพี่มาช่วยหน่อยนะ
ถ้าเรือผ่านแล้วมันก็ควรปลาก็จะไม่ค่อยกินนะฮะ
พี่มาช่วยหน่อยพี่ นี่ช่วยไอ้เศษไม้นะน้องพี่จะได้ซ้ำหวานไว้ นั่นแหละ คือปัญหาคือจ็อกเกอร์นี่แหละ ครับเลยพี่ นึกว่ากิ้งตลอดวุ่น
ก็เดี๋ยวเบี่ยงไปฝั่งนู้นได้เลย ข้างผักตบอ่ะ
พี่เขาไม่ได้ปลานะฝั่งนู้นอ่ะ ค่อยหวานแบ่งหวานให้เขาพี่นะ
พี่เขามาตกตั้งแต่เช้าครับแต่ว่าเขาบอกว่าปลามันไม่ค่อยกินครับ
เราอยู่น้ำมันกันเลย
เขาก็ย้ายมาเหมือนกัน
แล้วก็เรือก็วิ่งบ่อยฮะ อันนี้เราก็
เนี่ยพี่หักจ็อกเกอร์ให้ผม
เลยหว่านแหให้พี่เขานะครับ
เนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
เนี่ยดูจำนวนปลาเราก็ได้อยู่ครับปลา
เป็นไงพี่ แจ่มไหม
รอบนี้ก็จะ เนี่ยครับเรียกว่า
หักเลยพี่หักนี่มันเลย
เราก็แบ่งๆกันครับ
บางคนเข้ามาตกปลาแต่ก่อนผมตกปลาผมไม่ได้ปลากลับบ้านผมกลัวเมียด่าเลย ทุกวันนี้ผมมาหว่านแหผมกลัวเมียด่าเอาปลาเข้าบ้าน
จริงนะ
นั่งทำปลาไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อันนี้เต้ยก็นั่นแหละพี่ก็เอาไปไม่กี่ตัว เองก็ทำเองแล้วกัน
หวานไปแล้วครับไม่ คุณเต้ยคุมอะไรก็ไม่รู้น่ะ
นี่นู่นทำอะไรพี่
เรียบร้อยครับผม กระตึบกระตับกระตึบกระตับไหม
เดี๋ยวดูดิ
โอ้โห
ใกล้เลยพี่
นี่ฮะโอ้โห โอ้โห
อ้าวแล้วทำไมของผมไม่มีวะ
นี่
อยู่ตรงกลางไง เฮ้ยติดอะไรวะ
โอ้โหติดอะไรติดนะ
น้องเขาไปไหนละ
เดี๋ยวให้ปลาเข้าไป เดี๋ยวชุดนี้เราก็ให้ป้าเอาไปทำกินนะครับผม เนี่ย ไซส์สวยฮะ
ยาวไปมั้ง
โอเคครับไซส์ใช้ได้ฮะพอได้ทำกินครับผม
อันสั้นก็มีพี่อันนั้น6 ศอก
ศอกวานง่าย ที่ผมก็วานศอก เอาเลย
ทำไงอ่ะ
วานแบบแผลไทยไงพี่ ไปก็เลยพี่วานเบาๆไม่ต้องแรง ใจเย็นเร็วนี้
โอเคนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับที่เรามานะครับผมวันนี้ก็มี พี่สุทนนะครับพี่สุทน esyfish แล้วก็พี่ทอมesyfish ของเรานะครับผม
มา
วันนี้ก็มาล่าปลานะครับบอกเลยว่าหมายเนี้ยมันมากนะครับโทน
มันมากครับ
เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ทั้งหมดที่เราได้นะครับผม นี่
นี่
ทางนี้กี่โลนะพี่ทางเนี้ย
50 โลเอง
โอ้โห50 โลเบาะผมจะหักอยู่แล้วนี่
อย่าจื้อ
วันนี้พี่ทอมใช้แหกี่ศอกกี่เซนครับวันนี้
วันนี้ใช้6 ศอก 5 เซนแล้วก็8 ศอก 5 เซนแล้วก็10 ศอก 5 เซนทุกขนาดเลยครับโอ้ยน้ำหนัก5
โอ้โห
เซนของเรา
วันนี้หลักๆผมใช้8 ศอก 5 เซนแล้วก็6 ศอก 4 เซนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องทอมesyfish แล้วก็ช่องพ่อบ้านหว่านแหไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ย โอ้